ผมไม่เคยเชื่อเรื่องที่ว่าที่บางที่เลือกคนที่จะมาอยู่ หรือบางทีมันอาจจะกำลังเลือกเหยื่อรายต่อไป จนกระทั่งผมตัดสินใจย้ายเข้ามาที่นี่ ห้อง สามศูนย์สาม หอพักท้ายซอยวัดไผ่ล้อม วันนั้นเป็นช่วงบ่ายแก่ๆ แดดข้างนอกแรงจนแสบผิว อากาศร้อนอบอ้าวอบอวลไปด้วยฝุ่นคัน แต่ทันทีที่ผมก้าวเท้าพ้นธรณีประตูเข้ามา ความเย็นเยือกแปลกประหลาดก็พุ่งเข้าปะทะหน้า เหมือนผมเดินทะลุกำแพงเข้าไปในตู้แช่แข็งขนาดใหญ่ที่ถูกปิดตายมานาน ขนแขนผมลุกชันขึ้นมาเองโดยไม่ได้ตั้งใจ ห้องนี้ดูใหม่ ใหม่จนผิดปกติสำหรับหอพักเก่าซอมซ่อสภาพโทรมๆแบบนี้ ผนังทั้งสี่ด้านถูกทาด้วยสีขาวโพลน ขาวสะอาดจนแสบตา ไม่มีแม้แต่รอยนิ้วมือหรือคราบสกปรกใดๆ ตัดกับสภาพทางเดินข้างนอกที่เต็มไปด้วยหยากไย่และสีร่อน กลิ่นสีน้ำมันยังฉุนกึก ตลบอบอวนไปทั่วห้อง เหมือนเพิ่งทาทับอะไรบางอย่างไปเมื่อวานนี้เอง กลิ่นมันแรงจนผมรู้สึกขมคอ ป้าคนดูแลแกบอกว่า ห้องนี้เพิ่งรีโนเวท คนเช่าเก่าเพิ่งย้ายออกไปได้ไม่ถึงอาทิตย์